นี่ นี่คือแบบสุดยอดเลยครับ อันนี้คือเป็นคล้ายๆข้าวเกรียบอะแต่นี่เป็นข้าวเกรียบเม็กซิกัน <laughs> ประมาณนั้นแหละ กินแบบสไตล์สไตล์ยุโรป <laughs> ใครสายพิซซ่าไม่ควรพลาดนะ มันกดดัน คนอยู่เยอะเกินไป มันกดดันไงสามสองหนึ่ง
เออก็พูดพูดไปเลย พูดไปเลยแล้วก็ขำด้วยอย่างเงี้ย
ขำเลยฮะ มากับบังอีกแล้วนะครับผมโอเคครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่จังหวัดยะลานะครับผมวันนี้ผมจะพาทุกคนนะครับไปกินอาหารเม็กซิกันนะครับไม่ต้องไปถึง Mexico นะครับยะลาก็มีอาหารเม็กซิกันนะครับเห็นเขารีวิวกันว่าร้านนี้เด็ดมากเลยนะครับไปดูนะครับว่าจะเป็นอาหารอะไรนะฮะน่าจะเป็นพิซซ่าเพราะว่าจริงๆแล้วประเทศ Mexico เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเขาจะกินอาหารจำพวกแป้งเนื้อผักอะไรประมาณนี้นะครับน่าจะเป็นตัวเด็ดของทางร้านเลยวันนี้ผมก็ไม่ได้มาคนเดียวนะฮะก็จะมีใครบ้างครับ มีน้องฟุกครับมีดีนะครับผมเป็นทีมงานนะครับแล้วก็นะฮะคุณแม่คุณลูกนะครับเป็นไงฮะวันนี้ป่วยนะฮะวันนี้จะออกกล้องน้อยหน่อยนะครับก็โอเคครับติดตามกันดูนะครับตอนนี้ถึงจังหวัดยะลาแล้วฮะไปกันเลยครับ
อันยองค่ะ
เดินทางมาตาม Google Map นะฮะ
ปรากฏว่าเข้าป่าช้า
หวังว่า Google Map จะพาไปถูกร้านนะฮะเส้นทางค่อนข้างที่จะแบบลึกลับฮะ
ท่านผู้ว่าชัชชาติอยู่ไหนเนี่ย
อันนั้นกรุงเทพมาฮะ ยะลาก็ต้องถามว่ายะลานะครับโอ้ร้านลึกลับลึกลับจริง
ลึกลับอีกแล้วค่ะพี่ฟานพามานะคะเด็กๆวันนี้
จริงๆคนที่แนะนำนะครับก็คือคุณฟีนะครับคุณชานุชิต
เราเราเอาหน้าเขามาติดด้วย
ใช่ ติดแน่นอนครับ
สถาปนิกชื่อดัง
ว่าเอ้ยถึงแล้วครับทุกคนเป็นไง โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็ถึงประเทศ Mexico แล้วนะครับ <laughs> ไม่ใช่นะร้าน Aunee Pizza นะครับผมก็จะเป็นแนวอาหารสไตล์เม็กซิกันนะครับผมไม่แน่ใจเจ้าของเคยอยู่ประเทศ Mexico หรืออะไรนะฮะแต่เราต้องไปลองสอบถามดูนะครับว่ากะเขาบังเขามาจากไหนนะฮะหรือเป็นคนที่นู่นผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะอันนี้เป็นครั้งแรกที่ผมมาครับซึ่งทางค่อนข้างจะอยู่ในชุมชนเลยแหละตอนแรกมาตาม จี พี เอส นะครับแต่ก็ยังมาถูกครับแสดงว่าไม่หลงนะไปดูข้างในกันเลยดีกว่าครับว่าร้าน Aunee Pizza เป็นไงบ้างครับไปกันเลยครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็อยู่ภายในร้านอูนีเม็กซิกันแล้วนะ Aunee Pizza นะครับ อันนี้เจ้าของร้านนะครับ วันนี้ก็ทางเราก็ exclusive นะครับ มาคุยกับเจ้าของร้านเลย ตอนนี้ไม่มีคนนะก็เลยมาคุยอย่างนี้ได้นะ ถ้ามีคนก็คุยไม่ได้นะครับผม โอเคครับแล้ววันนี้ครับ วันนี้แนะนำเมนูอะไรบ้างครับ มาครั้งแรก พอดีเพื่อนผมแนะนำมา
มา
ชื่อฟรีครับครับประจำใช่ไหมครับฟรีครับคุณชานุชิตดานิสกุลนะครับ เจ้าของ ดี เอ็น เอส อะไรนะ Space Space ดานิส Space นะครับ เพื่อนแนะนำมาบอกเฮ้ยถ้ามายะลาอยากให้มาร้านนี้ ผมก็เลยโอเคมา จริงๆ แล้วผมก็เป็นคนชอบกินพิซซ่าเหมือนกัน แต่พิซซ่าที่แบบอร่อยถูกใจอ่ะไม่ค่อยมี อันนี้น่าจะถูกใจแน่นอน
เดี๋ยวลอง ไม่รู้ไม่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 ไอ้นั้นอ่ะ
อะไรนะครับ
ให้ลองชิมดู
ให้ลองชิมดูก่อนใช่ไหมโอเคครับ
ใช่ ให้ลอง
วันนี้แก้วนีจะแนะนำเป็นอะไรบ้างครับวันนี้
จะแนะนำเป็นหน้าเนื้อที่จะเป็น signature นะพิเศษของที่ร้านมันจะมีความเป็นเครื่องเทศของ
ของที่ร้านนะครับ
Mexico มันจะมีความเป็นเผ็ดร้อนอ่าช่วงนี้ฤดูจาลาปิโนยังมีอยู่จะเป็นพิซซ่า
อืม ครับ โอ้
ground beef
เป็นพิซซ่านะครับ
Mexican sauce นะคะ
โอเคครับ
อ่าก็จะเป็น
เป็นพิซซ่าหนึ่งนะครับผมอาหาร
เนื้อใช่
Mexico ด้วยดีกว่า
เป็นทาโก้เนาะ
ทาโก้โอเคครับทาโก้ที่ผมอยากลอง
ทาโก้ทาโก้ ก็คือถ้าแท็กก็คือมันจะเป็นทาโก้กรอบมันจะเป็นแป้งข้าวโพดถ้าแม็กมันก็จะเป็นตอร์ติญาจะเป็นแป้งสาลี
โอเค ลองทั้งกรอบแล้วก็
ลองทั้งแท็กและแม็กเลย
ได้ลองทั้งแท็กแล้วก็แม็กเลยดีกว่า โอเคครับ มันเป็นภาษา Mexico เลยใช่ไหมครับทาโก้แม็กแม็กแปลว่านุ่มใช่ไหมครับ
ใช่
อันนี้คือเป็นอย่างนั้นเลยเปล่าครับหรือว่าไม่ใช่ฮะ
เม็กก็คือ
แม็ก
แม็กก็คือ
ถ้าเม็กซิกัน
อ่า
อ๋อ
กู
อ๋อฮะ
เทคก็คือเท็กซัส
เทคก็คือเท็กซัส
อ๋อเท็กซัส
มัน
อเมริกัน
อ๋อโอเคคือ
ใช่มันจะใกล้กัน
มันจะเป็นชายแดนคนเท็กซัสก็จะชอบกินแบบกรอบๆ
ตานีอย่างเงี้ย
อ๋อโอเคคือคือที่มาของชื่อคือมันเป็นเท็กซัสกับ Mexico ต่างความชอบไม่เหมือนกันก็มีแบบกรอบกับแบบนุ่ม
อ่าใช่ใช่
แป้งตอร์ติญานะครับมีลักษณะเป็นแผ่นแป้งบางวงกลมทำมาจากแป้งสาลีหรือแป้งข้าวโพดนั่นเองนะครับมีต้นกำเนิดและเป็นแป้งประจำชาติในประเทศ Mexico นะครับซึ่งในปัจจุบันนะครับแป้งตอร์ติญาเนี่ยจะถูกนำมาใช้ประกอบอาหารได้หลากหลายโดยมีแป้งตอร์ติญาเนี่ยเป็นส่วนประกอบสำคัญในการใช้ห่อม้วนประเภทอาหารต่างๆนะครับเช่นอาหารทานเล่นอาหารหลักหรืออาหารหวานนะครับผมยกตัวอย่างเช่นนะครับตอร์ติญาชิปนะครับเป็นอาหารทานเล่นประเทศ Mexico นะครับที่ทำมาจากแป้งตอร์ติญานะครับที่ตัดมาเป็นชิ้นสามเหลี่ยมและทอดจนกรอบนะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับคือทาโก้นะครับซึ่งเสิร์ฟเป็นแบบครึ่งวงกลมนะครับประกอบด้วยตอร์ติญาเนี่ยจะเป็นห่อส่วนเป็นเนื้อสัตว์แล้วก็มีผักแล้วก็มีซอสแล้วก็อีกอย่างนึงก็คือบูริโต้นั่นเองนะครับบูริโต้เนี่ยจะคล้ายกับทาโก้เลยครับแต่ต่างตรงที่บูริโต้เนี่ยจะมีเพิ่มข้าวเข้าไปนะครับและมีถั่วแดงและธัญพืชต่างๆครับหรือว่าจะใส่ไส้หรืออะไรประมาณนั้นนะผม
ได้ครับผมแล้วก็มีอะไรครับแนะนำ
ก็จะเป็นนาโช
โอเคนาโชนะฮะ
นาโชถ้าบ้านเราก็คือข้าวเกรียบเนาะ
ข้าวเกรียบอ๋อคือนาโชบ้านเราคือเขาเป็นข้าวเกรียบเลย
ใช่บ้านเขาก็จะเป็น ข้าวเกรียบมันจะเป็นข้าวโพดอบกรอบอะ
เกรียบกับ อ๋อเป็นข้าวโพดอบกรอบ
ใช่เป็นข้าวแต่วันนี้เราจะเสิร์ฟเป็น dip guacamole
โอเคได้เลยฮะ
เพราะว่าลูกค้าชอบมาก
ได้เลยครับอันนี้เป็นเมนู signature ของทางร้านเหมือนกัน
ใช่ถ้ามาต้องต้องต้องสั่งเมนูนี้แล้วก็ที่ร้านจะมีเป็นไก่อบ
ไก่อบ
จะเสิร์ฟคู่กับซาลซ่ามะม่วง
โอเคครับได้เลยครับสี่คนน่าจะหมดใช่ไหมฮะ
อ่า น่าจะหมดนะ
<laughs> ระหว่างรออาหารเราลองคุยกับเจ้าของร้านนะครับว่าความเป็นมาของร้านนี้เป็นมายังไงเนาะกะเขาเคยไปอยู่ที่นู่นบางเขาเคยไปอยู่ที่นู่นหรือเปล่านะฮะอันนี้อยากรู้อยากรู้โดยส่วนตัวนะครับผม <laughs> ยังไงบ้างครับอันนี้อันนี้ช่วยช่วยตอบคำถามหน่อยครับว่าเป็นไงบ้างครับทำไมทำไมอยู่ดีถึงเกิดร้านนี้ขึ้นก่อนดีกว่า
คือ คือว่า ต้องย้อนไปหลายปีอ่ะอันอันนี้เป็นการทำพิซซ่าของกะเข้าปีที่หกแล้ว
อ่าฮะ โอ้ปีที่หกแล้ว
แต่ว่าหน้าร้านอ่ะเข้าปีที่สองกว่า
อ๋อหน้าร้านเข้าปีที่สองกว่า
ใช่ก็เมื่อก่อนกะรับ pre-order อย่างเดียว
อ๋อ
ใช่เมื่อเป็นแม่บ้านไง
ครับผม
เราอยากหารายได้ไง
หารายได้
ทำยังไงให้แบบเลี้ยงลูกอยู่บ้านได้โดยที่เราแบบไม่ต้องไปไหนไง
อ๋อโอเค
เราได้สูตรพิซซ่ามาจากญาติที่อยู่ซาอุเขาก็สอนพอเขาสอนกะปั๊บกะก็เริ่มเอ้ยเริ่มทำกินทำแจกทำกินทำแจก
อืม อืม
ไปไปมามาเอ้ยเอ้ยได้ว่ะทำได้กาก็เริ่มหา pre-order โพสต์ในกลุ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เมื่อก่อนในในกลุ่มอ่ะมันจะรุ่งเรืองมากในกลุ่ม
ในกลุ่มจังหวัดยะลาอย่างเงี้ยเหรอครับอ๋อโอเค
ใช่ของอร่อยเมืองยะลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เริ่มจากความเป็นแม่บ้านมาก่อนเลยแต่ว่าไม่ได้ไปอยู่ที่นู่นหรือไม่ได้ไปเรียนนู่นก็คือ
ใช่ ก็คือว่าอาเบะแกเป็นนักดนตรีไงแกก็จะ
อ๋อเป็นนักดนตรีมาก่อนครับ
ไปตามเกาะทัวร์ตามเกาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ก็จะสมาคมกับเพื่อนฝรั่งเยอะ
อ๋อเพื่อนฝรั่งเยอะใช่ไหมครับ
ใช่เราก็เลยสนิท แล้วก็เมนูเม็กซิกันเนี่ยได้มาจากเพื่อนที่อยู่กระบี่ แกได้สามีคนเม็กซิกัน แกเปิดร้านอาหารแกก็เลยก็เลยสอนให้
อ๋อโอเคเราก็ได้สูตร ก็เลยเกิดขึ้นเป็นร้านนี้
ใช่จากพิซซ่าอย่างเดียวก็เป็นพิซซ่า
ที่เราประสบ
and Mexican food
อ๋อ
เราเอาอาหารเม็กซิกันเข้ามา
แล้วอะไรแบบเป็นจุดที่แบบกะเริ่มที่เปิดหน้าร้านดีกว่าร้าน
เข้ามา การเรียกร้อง
เรียกร้องให้เปิดเลย
เรียกร้องให้เปิดเลยบอกว่าเจอตัวยากจะกินทีนึงตรงนั้นตรงนู้นตรงนี้เซเว่นอีกสิบนาทีนะคะ
<laughs> อ๋อ
เว้นไปถึงโอ้ตรงนี้
อ๋อคือคือคือแต่ก่อนคือสั่งออเดอร์เราก็ไปส่ง
ใช่คือต้องนัดรับอันนี้จ๋าเจอเซเว่นนู้เจอเซเว่นนี้คือใช่
อ๋อแบบนั้นเลยก็คือเริ่ม
เว้นเองส่งเองอ่ะ
เริ่มจากศูนย์เลย
เริ่มจากศูนย์เลย
ไม่ได้มีหน้าร้านแบบนี้มาก่อนเลยโอ้โหก็คือจริงๆแล้วเราไม่จำเป็นต้องมีทุนก่อนก็ได้ในการเริ่มธุรกิจเนาะเริ่มจากเริ่มออเดอร์ที่บ้านก่อนเล็กๆน้อยๆจนแบบสะสมมาจนเรารู้สึกว่าโอเคเราสามารถเปิดร้านได้เราค่อยเปิดก็ได้ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ ใช่ใช่ใช่ ใช่ ใช่ ก็
อันนี้ก็จะเป็นน้ำของทางร้านนะครับที่ทางร้านแนะนำเนาะอันนี้ก็จะเป็นม็อกเทลถ้าสมมติเราไปกินตามร้านอาหารในตัวเมืองในกรุงเทพมันก็จะเป็นม็อกเทลนะครับอันนี้เป็นม็อกเทลราคาย่อมเยานะฮะใส่ในแก้วพลาสติกนะครับแต่รสชาติคือสุดยอดจริงเดี๋ยวผมลองชิมนะครับ ถ้าอยู่ในแบบในแก้วสวยๆนะก็เป็นราคาแพงได้เลยนะรับราคาได้เลย มีความเผ็ดด้วยนะเผ็ดนิดๆนะโอเคตอนนี้เราจะมาชิมพิซซ่าหน้าเนื้อที่กะทำไว้ดีกว่าเมนูแรกของทางร้านนะครับกะบอกต้องรีบชิมนะครับเดี๋ยวมันหายร้อนเนาะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นพิซซ่าหน้าเนื้อนะครับผมเดี๋ยวผมจะชิมแบบเปล่าๆก่อนนะไม่ต้องใส่ซอสนะ อืม
รสชาติยังไงบ้างครับ
อร่อยนะครับคือชอบแป้งอ่ะแป้งของกาจะแบบแบบบางอ่ะมีความนุ่มแล้วก็มีรสชาติเฉพาะแบบเม็กซิกันอันนี้ไม่เคยชิมเลยรสชาตินี้ปกติคือที่กินก็จะเป็นพิซซ่าทั่วไปอ่ะตามตลาดพิซซ่าไทยเป็นแป้งหนาๆหน้าไก่หน้าเนื้ออะไรประมาณนั้นมันก็จะรสชาติแตกต่างอยู่แล้วเนาะถือว่าโอเคเลยนะครับกับตัวนี้ อื
ชีสเยิ้ม
ม ใครสายพิซซ่าไม่ควรพลาดนะเดี๋ยวเราลองเพิ่มซอสอันนี้หน่อย นะครับอืม อืม กลมกล่อมครับอันนี้ก็จะเป็นเพิ่มความเปรี้ยวนิดๆตัวซอสนี้นะครับเยอะๆเลยครับเพื่อนๆนี่จะเป็นอาจารย์เนาะอาจารย์ของ Mexico ให้นิ้วเลยเดี๋ยวเราลองมาดูอาหารต่อไปเลยดีกว่าครับ อันนี้ก็จะเป็นนาโชนะครับคืออันนี้ก็จะเป็นโคกามาเล่ครับคือเป็นน้ำจิ้มอะโวคาโดนะครับผมใครที่ชอบอะโวคาโดอย่างเงี้ยก็นี่ครับมันมันนัวๆจิ้มกับนาโชนะครับ อือหือ อันนี้คือเป็นคล้ายๆข้าวเกรียบอะแต่นี่เป็นข้าวเกรียบเม็กซิกัน <laughs> ประมาณนั้นแหละนะครับลองชิมดู
ผมดีนะครับ
<laughs> อันนี้
นำตัวขาย
อันนี้เป็นทีมงานนะครับตัดต่อข้องเทพนะฮะทีมตัดต่อเราก็จะเขินๆนะฮะโอเคครับตอนนี้ถึงคิวของตากล้องนะฮะ
คิวตะกร้อ อืมโอ้โหเยอะเยอะเยอะไม่ก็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 
ไงกินแบบสไตล์สไตล์ยุโรป <laughs> กินกับมือเลยฮะเป็นไงครับฟุกอร่อยปะ
อร่อยครับมันรู้สึกกลมกล่อมดีครับผม
รสชาติเม็กซิกันอ่ะมันจะออกแบบเผ็ดๆร้อนๆหน่อยๆประมาณนั้นเนาะ
อันนี้คือมาเคอริต้า
มาการิต้านะครับผม
เป็นเมนูประจำชาติของอิตาเลียน
อ๋อเป็นเมนูประจำชาติของอิตาลีตัวหลักของพิซซ่าก็จะเป็นอะไรครับแบบ
แป้งซอสแล้วก็ชีส basil จะใช้วัตถุดิบแค่นี้นะครับ
เนาะ นะครับ แล้วก็ตัวไก่นี่แหละครับ
ตัวไก่นี่เป็นไก่อบสูตรทางร้านอบสองชั่วโมง
โอ้ใช้เวลาสองชั่วโมงเลย
สองชั่วโมงเราอบเรื่อยๆอบอุณหภูมิสูง
คู่กับอะไรครับ
ทานกับซาลซ่า
ทานคู่กับซาลซ่ามะม่วงนะครับผมแล้วก็ตัวนี้ครับผมทาโก้เทคนะครับมือเป็นแนวแป้งแบบเท็กซัสถูกไหมครับโอเค
ซามะม่วง อ่า ตัวนี้อ่า อ่า ใช่คนเท็กซัสจะกินแป้งกรอบๆกันส่วนมากจะเป็นไส้เนื้อกับไก่มันจะมันจะลงตัวอร่อย
เป็น แล้วก็อันนี้จะเป็นทาโก้เม็ก
อ่าแป้งมันจะจะเป็นแป้งสาลีอันนี้จะเป็น
ตัวนี้จะเป็นแป้งนุ่ม
แป้งนุ่มหน่อยแป้งตอร์ติยานุ่มอ่าโอเค
โอเคเป็นเม็กนะครับโอเคครับผมมากครับ
โอเค โอเคครับ
ครับผม โอเคครับผมจะลองชิมพิซซ่ามาการิต้านะครับเป็นไงฮะ ชีสนี่คือแบบสุดยอดเลยครับ อืมใครชอบชีสนะครับหน้านี้ไม่ควรพลาดนะครับอร่อยครับกลมกล่อมเนี่ย อืมฮึอืมสุดยอดเรามาลองอย่างต่อไปต่อดีกว่าตัวนี้เนาะอันนี้น่าจะเป็นซอสก็จะราดเลยนะครับ ราดเลยดีกว่า อันนี้จะเป็นทาโก้เทคนะครับอันนี้ก็จะเป็น signature ของทางร้านนะครับผมจะเป็นกรอบๆหน่อยนะเริ่มมาละ อืม หนูว่าครับแป้งก็จะมีความกรอบๆนะน่าจะเป็นเนื้อไก่นะครับแบบนี้ข้างบนเขียวๆก็จะเป็นอะโวคาโดนะครับ อืม อร่อยครับ โอเคครับตัวนี้ก็จะเป็นไก่อบนะครับสูตรจากทางร้านนะครับผมนี่นะครับทุกคนข้างในสุกกำลังพอดีนะครับ อืมอร่อย ปกติจะกินไก่หมุนนะครับ งั้นก็กินไก่อบสูตรเม็กซิกันนะครับบางเขาบอกว่ากินไก่เสร็จเนี่ยต้องกินกับตัวสลัดตัวนี้นะครับโซซ่านะครับผม อือบอกได้คำเดียวครับอาหารเม็กซิกันเด็ดนะครับ <laughs> อร่อยจริงอันนี้อร่อยจริงใครอยากลองของที่แบบไม่เคยกินนะครับสามจังหวัดเราก็มีดีนะฮะยะลาก็มีดีนะครับร้านนี้โอเคอย่างสุดท้ายนะครับทารานตัวนี้เป็นทาโก้เมกครับเมกนี่แปลว่า Mexico ในทาง Mexico เนี่ยเขาจะนิยมทานแป้งนุ่มแต่ถ้าเป็นทางเท็กซัสจะชอบทานเป็นแป้งแข็งแล้วก็นี้เป็นตัวเนื้อเนาะมีเนื้อมีอะโวคาโดนะครับแล้วก็มี sour cream อยู่นะครับ
มีอะโวคาโด ค่ะแล้วก็ต้องบีบมะนาวตามนะคะ
ต้องบีบมะนาวนะครับทุกคนต้องบีบอย่างนี้นะครับนี่ slow motion ไปเลย
ทาบาสโกลงสักหน่อย
แล้วเราก็จะใส่ซอสทาบาสโกไปหน่อยนึงนะครับเพื่อความเผ็ดนิดนึงนะฮะ อือหือ อือหือไม่พูดอะไรเยอะครับอร่อยครับโอเคครับเดี๋ยวผมขออนุญาตกินให้หมดในโต๊ะนี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะมารีวิวเรื่องราคาต่างๆนะครับว่าทั้งหมดนี้เท่าไหร่นะครับผมเวลาทุกคนมาจะได้ประกอบตาตัดสินใจนะครับว่าต้องใช้งบประมาณเท่าไหร่ในการมาร้านนี้ขออนุญาตกินสักครู่นะครับ โอเคครับวันนี้ก็ทั้งหมดที่เราสั่งมาหมดเรียบร้อยนะครับผมก็อาหารทั้งหมดนะครับที่ผมได้ออเดอร์ไปนะครับมีทั้งหมดหกอย่างครับที่เป็นตัวอาหารเนาะแล้วก็น้ำทั้งหมดสี่แก้วนะครับผมราคานะครับไม่อยากจะเชื่อนะครับราคาปกติที่เรากินพิซซ่าเนาะเวลาแบบเราไปกินร้านอื่นเนาะจานละ สองถึงสามร้อย บาทเนาะทั้งหมดราคาทั้งหมดทั้งมวลนี้ไม่ถึงพันครับทั้งหมดหกอย่างไม่ถึง หนึ่งพัน บาทตกอย่างละร้อยกว่าบาทเท่านั้นเองเนาะพิซซ่านะพิซซ่าลองเดาดูเท่าไหร่จานหนึ่งเมื่อกี้ที่เรากินนะพิซซ่าหน้าเนื้อสามร้อยพิซซ่าจานละหนึ่งร้อยห้าสิบห้าบาท <laughs> ร้อยห้าสิบห้า บาทโคตรถูกเลยนะ เอาจริงๆคือมากินอาหารเม็กซิกัน แล้วก็ราคาเท่านี้อยู่ในจังหวัดยะลา คุ้มมากนะทุกคนคือใครแบบยังไม่เคยมาต้องมานะ ถือว่าสุดยอด โอเคครับ วันนี้ก็จบรีวิวประมาณเท่านี้นะครับผมร้าน Aunee Pizza นะครับ เปิดทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์นะครับ ปิดเฉพาะวันพฤหัสนะทุกคน เปิดตั้งแต่เที่ยงถึงสองทุ่มนะครับผมใครที่จะมาครับ ไม่รู้ว่าเดินทางมายังไงนะครับ ตาม จี พี เอส มาก็ยังผิดก็โทรไปที่เพจของกะได้นะครับผมยังไงก็ฝากร้านนี้นะครับ อย่าลืมมานะครับ อยู่ยะลาแล้วยังไม่เคยมาต้องมานะฮะอยู่จังหวัดอื่น มายะลาก็อย่าลืมร้านนี้นะครับพิซซ่าเม็กซิกันครับอร่อยมากครับผมสัปดาห์หน้าผมจะไปรีวิวที่ไหนอย่าลืมติดตามกันนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย มาแล้วนี้เวลามาก็อย่าลืมใส่หมวกนี้นะครับทุกคนถ่ายรูปนะ ถ้าไม่ใช่ Mexico นี่ใส่หมวกนี้ไม่ได้ฮะหมวกนี้หาได้แต่ร้าน Mexico เม็กซิกันอย่างเดียวนะฮะยังไงฮะเท่นะฮะนี่